สวัสดีครับ พบกับพระเครื่องทั่วไทยตัวเฮียพระเครื่องหรือว่าตัวพระเครื่องนะครับ ช่องทางการติดต่อเหมือนเดิมนะครับ ศูนย์ เก้า หก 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 หนึ่ง สี่ แปด สี่ แปด ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามไว้เหมือนเดิมนะครับ มา อี พี ก่อนนอนนะครับ วันนี้นะครับมีมาให้ชมนะครับ อ่า ราคา พระเลี่ยมเงินนะครับ พระติดรางวัลเหมามาได้นะ ไม่ไม่ติดรางวัลมีใบประกาศด้วยนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามารับชม องค์ที่หนึ่งกันเลยดีกว่านะครับ นี่นะครับ แสงไฟอาจจะไม่พอไฟหลอดขาดกระทันหัน นี่นะครับ ชุดนี้ชุดที่หนึ่งนะครับ นี่นะครับ เป็นชุด ยี่สิบห้า ศตวรรษนะครับ ไม่สว่างยังไงต้องขออภัยกันด้วยนะครับ ไฟหลอดไฟขาดกระทันหัน มืดและ อ่า ชุดกรรมการนะครับ แจกคณะกรรมการนะครับ ชุดที่หนึ่งนะครับ ขอแค่แปดร้อยบาทนะครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญยี่สิบห้าศตวรรษนะครับ นี่นะครับ มีหน้ากากกระไหลหน้ากากกระไหลเงิน หน้ากากกระไหลทอง เนื้อทอง เนื้อกระไหลทอง กระไหลเงิน กระไหลทอง กระไหลนาคนะครับ อ่า นี่นะครับ มีห้าองค์นะครับ แปดร้อยบาทนะครับ นี่นะครับ พร้อมกล่องกำกำมะหยี่อย่างดีนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ องค์ชุดที่หนึ่งนะครับ แปดร้อยบาทนะครับ อ่า เดี๋ยวเราไปกันต่อชุดที่สองเลยนะครับ นี่นะครับ ชุดที่สองนะครับ จะขอ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ชุดที่สองจะขอ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ จะเป็นนี่นะครับ อ่า พระ หลวงปู่โต๊ะนะครับ ยกชุดนะครับ เป็นก้นเงิน เอ้ย ก้นทองคำแท้นะครับ แต่มีสามองค์นะครับ พิเศษนะครับ ก้นทองคำแท้นะครับ นี่นะครับ องค์ที่หนึ่งนะครับ จะเป็นพระชัย เอ้ย จะเป็นพระสังกระจายนะครับ นี่นะ ไม่ค่อยชัดเจน ต้องขออภัยนะครับ เหลือดวงเดียว อ่า นี่นะครับ ชุดนี้ เอ้ย ชุดนี้นะครับ ชุดที่สองนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ เป็นก้นทองคำแท้นะครับ นี่นะครับ เป็นพระสังกระจายนะครับ เป็นเนื้อนวะก้นทองคำแท้นะครับ นี่นะครับ โค้ดนะครับ นี่นะครับ อันที่สองก็จะเป็นกิ่ง นี่นะครับ นี่นะครับ สวยทุกองค์นะครับ ชุดนี้นะครับ ชุดที่สองนะครับ ก้นทองคำแท้นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาท มีสามองค์นะครับ นี่นะครับ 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 อ่า ชุดนี้ชุดที่สองนะครับ ยกชุดหลวงปู่โต๊ะนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ต่อไปนะครับ องค์ที่สามนะครับ นี่นะครับ จะเป็นพระพร้อมบัตรนะครับ อ่า เป็นชินราช อ่าเขาซีลไว้เขาแปะไว้นี่ แกะให้ดูนะครับ นี่นะครับเป็นชินราชใบเสมานะครับ นี่นะครับเนื้อชินเงินนะครับนี่นะครับปิดทองด้วย นี่นะครับเป็นพิมพ์ฐานสูงนะครับนี่นะครับมีบัตรเอา หนึ่งพัน บาทนะครับมีบัตรประกันบัตรรับรองพระแท้นะครับนี่พิมพ์ใหญ่นะครับ นี่นะครับเจ้าของพระนะครับนี่นะครับ อ่านี่นะครับ มีบัตรอย่างนี้นะครับ นี่นะครับเอาแค่ หนึ่งพัน บาทนะครับนี่นะครับ อ่านี่นะครับหมายเลขนี้นะครับชุด องค์ที่สามนะครับ หนึ่งพัน บาทครับมีบัตรนะครับ ต่อไปนะครับ องค์ที่สี่ก็มีบัตรเช่นกันนะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับ เป็นหลวงพ่ออะไรเนี่ย ผมยังไม่แกะดูอะไรเลย อ่านี่นะครับมีบัตรรับรองพระแท้ให้ด้วยนะครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญพระพุทธนะครับคณาจารย์เหรียญดอกจิกหลวงปู่สุขออกปี สองพันห้าร้อย นะครับ นี่นะครับเจ้าของพระนะครับ นี่นะครับพระเหมือนในรูปนะครับนี่นะครับ ด้านหลังบัตรนะครับอ่าเดี๋ยวให้เราให้ดูพระนะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับ หมายเลขนี้เอาหมายเลขที่สี่นะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับนี่นะครับให้ดูตัวจริงนะครับ นี่ นี่นะครับ นี่นะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับตามสภาพนะครับนี่นะครับอายุของพระนะครับผ่านการใช้มานะครับ อ่าต่อไปนะครับ องค์ที่ห้านะครับ นี่นะครับองค์ที่ห้านะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับเป็นเสือนะครับ เสือหลวงปู่ยิ้มนะครับวัดหนองบัวนะครับนี่นะครับขนาดนะครับเหรียญสองบาทนะครับเล็กกว่าเหรียญสองบาทนิดนึงนะครับ เป็นเขี้ยวเขี้ยวแกะนะครับเขี้ยวเสือนะครับเขี้ยวซีกนะครับ แท้แน่นอนนะครับ ไฟไม่ ไฟไม่อำนวย นี่นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับเลี่ยมเงินอย่างดีนะครับ นี่นะครับเลี่ยมเงินกับพันกว่าแล้วนะครับเหมือน เหมือนได้เลี่ยมเงินเหมือนได้พระฟรีอ่ะอ่านี่นะครับองค์ที่ห้านะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่หกก็ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับเลี่ยมเงินนะครับ พระอันนี้เลี่ยมเงินหมดเลยนะครับนี่นะครับ เป็นครูบาศรีวิชัยนะครับเนื้อทองแดงกระไหลทองนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับอ่านี่นะครับองค์นี้องค์ที่หกนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่เจ็ดนะครับ องค์ที่เจ็ดนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเช่นกันนะครับเป็นเสือนะครับอันนี้น่าจะเป็นเสือหลวงพ่อเดิมนะครับนี่ในขนาดเท่าเหรียญบาทเหรียญสองบาทนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับแกะจากเขี้ยวเสือนะครับเขี้ยวเป็นเขี้ยวซีกนะครับนี่นะครับเป็นเขี้ยวซีกนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับองค์นี้องค์ที่เจ็ดนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่แปดนะครับนี่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเช่นกันนะครับเป็นเขี้ยว ปลายเขี้ยวครึ่งครึ่งนึงเลยนะครับนี่นะครับเขี้ยวเสือนะครับ เขี้ยวเสือไฟนะครับ อันนี้เป็นศิลปะหลวงพ่อเดิมนะครับนี่นะครับ พร้อมเลี่ยมเงินนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทหมายเลขนี้หมายเลขที่แปดนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่เก้าก็ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับเป็นศิลป์เสือหมอบหลวงพ่อปานนะครับกุวัดเอ้ยไม่ใช่กุหลวงพ่อปานศิลป์ศิลปะวัดกลางนะครับศิลปศิลปะวัดกลางนะครับนี่นะครับเป็นเขี้ยวซีกนะครับ เก่าจริงนะครับนี่นะเล็กกว่าเหรียญสองบาทอีกนะครับเสือสาลิกานะครับ นี่นะครับเก่าจริงๆนะครับนี่นะครับเป็นศิลป์วัดกลางนะครับหมายเลขเก้า หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ องค์ต่อไปนะครับหมายเลขที่สิบนะครับขอ สองพันห้าร้อย บาทนะครับหมายเลขสิบ สองพันห้าร้อย บาทนะครับนี่นะครับแพงเพราะว่าเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่าเลี่ยมนาคนะครับ เลี่ยมหน้านาคนะครับเลี่ยมเงินหน้านาคแล้วก็เลี่ยมเงินซับอีกทีนะครับโคตรคลาสสิกเลยนะครับ โคตรคลาสสิกมากเลยนะครับเจ้าของเดิมๆเลยนะครับ สองพันห้าร้อย บาทนะครับนี่นะครับ สวยมากองค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สิบเอ็ดนะครับนี่นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับองค์นี้องค์ที่สิบเอ็ด หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับเป็นเสือเหลียวหลังหลวงพ่อปานวัดบางเฮียนะครับนี่นะครับเป็นศิลปะวัดบางเฮียนะครับเป็นเสือเหลียวหลังนะครับจานเต็มสูตรนะครับ นี่นะครับ จานเต็มสูตรนะครับอ่าเล็กนะครับเล็กกว่าเหรียญสองบาทนะครับนี่นะครับเป็นเสือสาลิกานะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับหมายเลขสิบเอ็ดนะครับ ต่อไปนะครับหมายเลขที่สิบสองนะครับ หนึ่งพัน นะครับเอาแค่ หนึ่งพัน นะครับนี่นะครับเป็นเหรียญ เจ้าสัวนะครับเหรียญเจ้าสัวนะครับรุ่นสองนะครับ เนื้อเงินนะครับเหรียญเจ้าสัวรุ่นสองเนื้อเงิน หนึ่งพัน บาทนะครับพร้อมตลับ ตลับเขาเรียกตลับสแตนเลสนะครับนี่อ่าเลี่ยมกันน้ำตลับตลับสแตนเลสนะครับหมายเลขสิบสองนะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับเนื้อเงินแท้นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สิบสามนะครับนี่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับเป็นเสือศิลปะหลวงพ่อปานนะครับศิลปะวัดกลางนะครับนี่นะครับ ฉ่ำเก่ามากนะครับ ดูดิโอ้โห นี่อื้อหือหมายเลขสิบสามนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับ เสือศิลปหลวงพ่อปานศิลปะวัดกลางนะครับอ่าองค์ต่อไปองค์ที่สิบสี่นะครับ หนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับ เป็นพระปิดตาเนื้อสำริดนะครับ นี่นะครับ ขนาดนะครับ เหรียญสองบาทนะครับ ชัดเจนนะครับ ชัดเจนนะครับ ดูเนื้อซะก่อนนะครับ นี่นะครับ เป็นเนื้อสำริดนะครับ ยันยุ่งเลยนะครับ นี่นะครับ อ่า พร้อมเลี่ยมเงินนะครับ นี่ หนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับ องค์นี้องค์ที่สิบสี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สิบห้านะครับ เป็นเสือ อันนี้เป็นเสืออาจารย์เฮงนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับ เก่าจนขาจนห่างหักเลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เหรียญสองบาทนี้ร่วงดีจริงๆ <laughs> ขอรูปเพิ่มเติมทางไลน์ได้เหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับ เทียบให้ดูนะครับ อืม นี่นะครับ อันนี้เป็นเสืออาจารย์เฮงนะครับ เขาดินนะครับ เสืออาจารย์เฮงเขาดินนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยบาท พร้อมเลี่ยมเงินลงยาอย่างสวยงาม องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สิบหกนะครับ อันนี้เป็นเหรียญ เอ้ย เป็น สองพัน บาท อ่า องค์นี้เป็นเลี่ยมเงินนะครับ เป็นเหรียญ เป็น ไม่ใช่เป็นเหรียญนี่เขาเรียกเป็นเข็มกัด พระพุทธชินราชอินโดจีนเนื้อเงินนะครับ นี่นะครับ เป็นเข็มกัดนะครับ ชินราชอินโดจีนเนื้อเงินนะครับ เนี่ยครับ เป็นเข็มกัดนะครับ หายากมากๆนะครับ สองพัน บาทนะครับ พร้อมเลี่ยมเงินนะครับ นี่นะครับ ดูซะก่อน โห หมายเลขนี้หมายเลขที่สิบหกนะครับ สองพัน บาทนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สิบเจ็ดนะครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญ หนึ่งพันห้าร้อย บาท เป็นเหรียญพังพการเลี่ยมเงินนะครับ นี่เนื้อเปียกทองนะครับ เนื้อเปียกทองนะครับ สวยมากนะครับ เนื้อเปียกทองคำแท้นะครับ พังพการนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ หมายเลขสิบเจ็ดนะครับ องค์ต่อไปนะครับ หมายเลขสิบแปดนะครับ อ่า หนึ่งพันแปดร้อย บาท เป็นตะโพนนะครับ เลี่ยมเงินนะครับ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับ นี่นะครับ ใหญ่กว่าเหรียญสองบาทนิดนึงนะครับ ใหญ่กว่าเหรียญสองบาทนิดนึงนะครับ นี่นะครับ เทียบให้ดูนะครับ นี่นะครับ เป็นตะโพนหลวงพ่อฟักนะครับ นี่นะครับ จานนะครับ ลูกใหญ่นะครับ ลูกใหญ่นะครับ พร้อมเลี่ยมเงิน หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สิบเก้าก็จะเป็นเสือเหลียวหลังเช่นกันนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ เสือหลวงพ่อปานนะครับ นี่นะครับ ขนาดนะครับ นี่ เลือกเอาเลยนะครับ ชอบศิลปะแบบไหนนะครับ ทักทายกันมาได้เลยนะครับ หมายเลขที่สิบเก้านะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ยี่สิบนะครับ เป็นหลวงปู่ทวดเตารีดนะครับ เลี่ยมเงินนะครับ สองพันสามร้อย นะครับ ดูเนื้อนะครับ อ๋อ เนื้อออกนวะนะครับ ใช่หรือเปล่าเนื้อเหมือนออกนวะเลยนะครับ อ่าน่าจะเป็นเนื้อนวะนะครับ สองพันสามร้อย บาทนะครับหมายเลขนี้หมายเลขที่ยี่สิบนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ นี่นะครับเลี่ยมเงินนะครับเป็นพระ ชัยวัฒน์นะครับราชการนะไม่ใช่เขาเรียกว่ากิ่งราชการแล้วกันนะครับเป็นกระไหล่ทองด้านล่างฐานเป็นเงินนะครับ ด้านบนเป็นกระไหล่ทองด้านล่างฐานเป็นเงินแท้นะครับหนักอยู่นะครับ นี่นะครับ สองพันห้าร้อย บาทนะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่ยี่สิบสองนะครับ จะเป็นพระล่วงลางปืนนะครับเนื้อชินสนิมแดงนะครับ เลี่ยมเงินนะครับ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เลี่ยมเงินองค์ใหญ่ ค่าเลี่ยมก็ประมาณ สองพัน แน่นอนนะครับมีแน่ค่าเลี่ยมดูหนานะ หนาก็นี่เหรียญบาทนี่โอ้โหดูเหรียญสองบาทนะครับดูความหนานะครับนี่ โอ้โห ค่าเลี่ยมก็ สองพัน ได้นะครับนี่นะครับมันใหญ่นะครับแล้วมันหนานะครับ นี่นะครับ สองพันห้าร้อย บาทนะครับองค์นี้องค์ที่ยี่สิบสองนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่ยี่สิบสามนะครับ องค์สุดท้ายนะครับของ อี พี นี้นะครับก่อนนอนนะครับองค์ที่ยี่สิบสามขอ หนึ่งพัน บาทนะครับ เป็นรูปหลวงพ่อแดงนะครับนี่นะครับเป็นรูปหลวงพ่อแดงนะครับขนาดนะครับกรอบนะครับขนาดวัดตรงกรอบเลยนะครับสิบสองนิ้วนะครับเอ้ยสิบสองเซนนะครับ ความยาวสิบสองเซนนะครับความสูงนะครับความสูงก็น่าจะประมาณ สิบหก สิบเจ็ด เซนนะครับ อ่ากรอบนะครับนี่นะครับรูปเก่าดูนะครับเก่ามากนะครับ นี่นะครับเป็นหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับพิเศษตรงไหนหรอครับ สองพัน บาทพิเศษดูตรงนี้นะครับเหรียญนะครับมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเหรียญนะครับ มีสิบเหรียญนะครับเหรียญรุ่นแรกนะครับนี่นะครับหลวงพ่อแดงนะครับวัดเขาบันไดอิฐเหรียญรุ่นแรกนะครับมีสิบเหรียญนะครับ สองพัน บาทไม่แพงนะครับในราคานี้นะครับถ้าเพื่อนๆพี่ๆสนใจอย่าลืมนะครับโทรมาหาผมได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า หก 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 หนึ่ง สี่ แปด สี่ แปด นะครับหรือว่าแอดไลน์มาได้นะครับเบอร์เดียวกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ติดตามไว้เลยนะครับ อี พี หน้าจะได้ไม่พลาดนะครับสวัสดีครับ